ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง ลวงเล่ห์เจ้ามาเฟีย ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ สิบสาม ความรู้สึกหน่วงๆในอกตามติดดีมิทรีมา แม้กระทั่งเลิกงานไปแล้ว และวิกเตอร์กลับไปตั้งแต่บ่าย ความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจก็ยังคงอยู่ จนเมื่อกลับมาถึงคฤหาสน์เบนิคอฟ ความรู้สึกนั้นก็ยังไม่จางหายไป Dad กลับมาเร็วจังเลยค่ะ นัชชาวีตะโกนทักบิดา เมื่อมองเห็นชายเสื้อสูทของดิมิทรีไวๆ ดีมาก แล้วเรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ อากาศไม่ได้ร้อน แต่ก็ไม่น่าสบายตัว จนคนผิวบางอย่างนัชชาวีจะยอมทนร้อนนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน <laughs> ไม่มีเสียงตอบกลับเจ้าตัวก้มหน้าก้มตาทำอะไรบางอย่าง ดิมิทรีจึงสืบเท้าเดินไปดูไกลๆ แม่ล่ะ แดดไม่เห็นแม่เราเลย ท่านถามถึงภรรยา นางยังหลับนอนอยู่ที่ห้องดานิวเป็นการประท้วงเขา แม่อยู่ในครัวค่ะ แม่จะขุนดีมาให้เป็นแม่หมู หญิงสาวพูดพร้อมกับยิ้มแป้น เป็นความเห่อที่นีรนาถจงใจ แม้จะยังไม่ชัดเจน แต่คนผ่านการมีบุตรมาแล้วมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไร ดิมิทรีเอียงคอมอง เขาสูดปากน้ำลายเอ่อ เมื่อมองเห็นจานที่อยู่ตรงหน้าบุตรสาว มะม่วงสดฝานบางๆ กับน้ำจิ้มรสแซ่บ เขามองเห็นเม็ดพริกลอยฟอง คงเผ็ดจนปากพองเลยละหากได้ลิ้มรส ไม่เปรี้ยวหรือไงลูก แถมเผ็ดอีก เดี๋ยวจะปวดท้องเอานะ ท่านเอ่ยทวง มองนัชชาวียัดชิ้นมะม่วงเข้าปาก กัดกินอย่างอร็ดอร่อยแล้วเข็ดฟันแทน ไม่เลยค่ะ อร่อยดี ดีมากหยุดมือไม่ได้จริงๆค่ะ เธอหยิบมะม่วงใส่ปาก พูดตอบบิดาทั้งที่ยังเคี้ยวตุยๆ นึกไงขึ้นมาถึงอยากกินของพวกนี้ ความสงสัยสะกิดเตือน ดิมิทรีขมวดคิ้ว มองนัชชาวีแบบคลางแคลง ไม่รู้สิคะ แค่เห็นก็อยากแล้วค่ะ เธอไม่ได้พูดเกินจริง แค่มองก็น้ำลายหยดจนมารดาต้องจัดการมาให้ อืม หนุ่มใหญ่ใจหายวูบ หากบุตรสาวตั้งครรภ์ความคิดของเธอจะเปลี่ยนไปไหมล่ะ ทำไมแดดเลิกงานเร็วคะ หล่อนเอียงคอมอง เมื่อเวลาบ่ายกว่าๆบิดาไม่น่าจะกลับมาเร็ว มีคนไปกวนน่ะ เลยกลับมาบ้านดีกว่า เขาไม่ได้หนี แต่ไม่อยากตอบคำถามคนพวกนั้น อีกอย่างอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับนีรนาถด้วย นางปล่อยให้เขานอนหนาวคนเดียวมาเกือบอาทิตย์ นีรนาถปักหลักนอนห้องเดียวกับบุตรชาย แม้จะยังปรนนิบัติพัดวีสามีและลูกแบบไม่ขาดตกบกพร่อง แต่มันมีความห่างเหินอยู่ในนั้น เขาไม่ชอบบรรยากาศเช่นนี้เลย คงต้องรีบหาทางเคลียร์ หญิงสาวพยักหน้างึกงักรับรู้ แล้วก็ก้มหน้าก้มตากินมะม่วงต่ออย่างเมามัน ดีมาก เออ คือ ดิมิทรีนึกขึ้นได้เหมือนวิกเตอร์มันเกริ่นๆว่านัชชาวีกำลังตั้งครรภ์หรือมันจะจริงวะเพราะอาการของบุตรสาวตอนนี้เหมือนนีรนาถตอนตั้งครรภ์ดานินเปียบ แดนมีอะไรไหมคะ ท่าทางบิดาเหมือนมีเรื่องจะพูดเธอรีบยัดยัดมะม่วงก่อนจะร้องถามเมื่อตัวเองก็มีเรื่องอยากจะถามท่านเหมือนกัน เปล่า แดดคงคิดมากไปเอง ดิมิทรีรีบสะบัดศีรษะขับไล่ความคิดฟุ้งซ่านภาวนาในใจให้สิ่งที่กลัวไม่เกิดขึ้นจะดีกว่า แดดรักเด็กไหมคะ คำถามจากปากอิ่มได้รูปของบุตรสาวหนุ่มใหญ่หัวหอกเบนิคอฟยืนตัวชาวูบอะไรยังไงนัชชาวีหมายถึงอะไร ดีมาหมายถึงอะไรลูก เขาย้อนถามเสียงเกือบสำลักหน้าตาตื่นรีบเดินไปสุดนั่งบนเก้าอี้ไม่ไกลจากตัวที่นัชชาวีนั่งอยู่รู้สึกเหมือนตาลายและบูบูบสาวสวยไหวไหลเธอแอบเบ้ปากก่อนจะค่อยๆอธิบายให้บิดารับรู้ ดีมาหมายถึงเด็กตัวเล็กๆผิวย่นๆร้องไห้เก่งๆนะคะแดดชอบไหม ดวงตาของบุตรสาวเปี่ยมด้วยความหวังบวกกับอาการที่เห็นชัดๆตอนนี้ดิมิทรีใจหายวูบเขาครางแผ่วๆในลำคอเวรกรรมแล้วไหมล่ะ หนูกำลังจะบอกอะไรแดดดีมา หลังรวบรวมสติดิมิทรีเค้นเสียงถามออกไปหัวใจเต้นกระหน่ำหากเป็นความจริงเขาคงเสียนัชชาวีไปตลอดกาลหญิงสาวคลี่ยิ้มเอียงศีรษะซบไหล่บิดามือสอดกอดเอวหนาๆของท่านพร้อมทั้งกระซิบเสียงแผ่วๆดีมารู้ว่าแดดรักดีมาเลยไม่อยากให้ดีมาเสียใจแดดทำเหมือนดีมาเป็นตุ๊กตากระเบื้องที่เปราะบางจนต้องคอยประคับประคองทนุถนอมแต่วันนี้ดีมาโตแล้วค่ะดีมาอยากลองเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองบ้างไม่ได้หมายความว่าดีมาไม่ฟังคำแดดนะคะดีมาแค่อยากทำในแบบที่แม่เคยทำอยากเป็นตัวอย่างดีๆให้กับคนที่กำลังจะมา ดิมิทรีผ่อนลมหายใจช้าๆสิ่งที่เขาหวั่นเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรือนี่ หนูกำลังจะบอกแดดอยากกลับไปอยู่กับอาเธอร์งั้นสิเพราะหนูท้องเหรอ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าดีมาท้องหรือเปล่าแต่ดีมาคุยกับอาเธอร์มาพักหนึ่งแล้วค่ะดีมาเห็นด้วยกับเขาค่ะเราควรเริ่มเรียนรู้กันไม่ใช่ตะบึงตะบอนใส่กันแบบนี้นั่นมันนิสัยเด็กๆและดีมาโตแล้ว ฮะไอ้หนุ่มนั่นดอดย่องมาคุยกับบุตรสาวท่านตอนไหนทั้งที่คุมเข้มมีคนเฝ้าตามประกบนัชชาวีทุกฝีก้าวไอ้หนุ่มมารินยังฝ่าปราการของท่านมาได้นับว่ามันช่างมีความมานะพยายามเหลือเกินนี่สินะที่ไอ้แก่วิกเตอร์มันถึงมั่นใจและย้ำแล้วย้ำอีก แดดไม่ว่าหรอกนะหากเป็นความคิดและการตัดสินใจของหนูเอง มือหนายกขึ้นวางบนศีรษะถุยได้รูปพร้อมกับลูบไปมาบนเรือนผมนุ่มสลวย ดีมาเองก็กลัวนะคะเราไม่ได้รักกันแต่ดีมาจะพยายามเมื่ออาเธอร์เองก็คงรู้สึกเหมือนดีมา หญิงสาวกระซิบเสียงแผ่วไม่ใช่ไม่กลัวแต่หากถอยก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นสายเลือดเบนิคอฟไม่ใช่คนขี้แพ้หากเธอจะลองสู้ดูสักตั้งก็คงไม่เสียเวลาเมื่อสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเมื่อมารินพร้อมจะเปิดแขนรับครอบครัวนั้นยินดีและเต็มใจที่จะให้เธอไปเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา เมื่อหนูตัดสินใจแล้วแดดก็จะไม่คัดค้านแต่หากทนไม่ไหวโทรหาแดดนะลูกแดดจะไปรับ เสียงของดิมิทรีเปลี่ยนไปด้วยความห่วงใยจนณัชชาวีน้ำตาคลอเธอดีแต่สร้างเรื่องปวดหัวให้กับบิดาและมารดาเป็นผู้หญิงดื้อรั้นขาวีนและชอบสร้างเรื่องความรักที่บิดามอบให้ทำให้เธอเอาแต่ใจตัวเองจนมองไม่เห็นหัวคนอื่น ดีมาจะพยายามอดทนค่ะไม่ใช่เพราะจำใจแต่เพราะอยากเห็นอนาคตของลูกจะงดงามเหมือนที่ดีมาเคยได้รับจากแดดกับแม่ ความรักของบิดามารดาคือสิ่งล้ำค่าที่ไม่มีอะไรมาเทียบเคียงได้หากเปรียบเป็นภูเขาก็คงเป็นภูเขาลูกใหญ่เหลือจะกล่าวหากเปรียบเป็นทะเลก็คงเป็นมหาสมุทรที่ไม่อาจสิ้นสุดลงที่ใด แดดอาจจะเป็นคนผิดก็ได้ที่คอยแทรกแซงชีวิตของดีมา ดิมิทรีรำพันเสียงอ่อนอ่อย ไม่เลยค่ะดีมาดีใจที่มีแดดอยู่ใกล้ๆและดีมายินดีกับทุกสิ่งที่แดดมอบให้แม้คนอื่นๆจะไม่เห็นด้วย การตามใจของบิดาเธอรู้เพียงแต่เวลานั้นเธอเห็นแต่ประโยชน์ของตัวเองเลยไม่สนใจคำบ่นว่าจากคนรอบข้างเพราะความคิดของณัชชาวีคือข่าวลือมักจะสร้างจากคนที่เกลียดส่งต่อโดยคนไม่มีความคิดและถูกเชื่อโดยคนหูเบาเธอไม่จำเป็นต้องแคร์คนอื่นหากเธอยังไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เอาเถอะเอาเถอะถือว่าแดดยอมยกธงให้ไอ้หนุ่มนั่นแดดจะคอยดูอยู่ห่างๆก็แล้วกัน หากมันเป็นความสุขเป็นทางเลือกของณัชชาวีเขาคงต้องยอมตามใจเธออีกครั้ง ดีมากรักแดดที่สุดในโลกหญิงสาวกอดเอวหนาๆของบิดาแน่นพร้อมทั้งเอ่ยเสียงร่าเริงหลังจากเปิดอกคุยบิดาก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำนัก รักแดดแต่ขอไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น ดิมิทรีสัพยอกบุตรสาวเขาตวัดค้อนให้แบบงอนๆไม่งอนนะยังไงแดดก็อยู่อันดับที่หนึ่งเสมอสำหรับดีมา เธอรีบพูดประจบส่งสายตาออดอ้อนจนดิมิทรีใจอ่อนในที่สุด สำหรับแดดดีมากคืออันดับหนึ่งเช่นกัน หนุ่มใหญ่นั่งนิ่งๆตรึกตรองเรื่องทั้งหมดอย่างหนักก่อนที่มือหนาหนักยกขึ้นโยกศีรษะบุตรสาว แล้วอยากกินเปรี้ยวๆแบบนี้มากี่วันแล้วล่ะดีมา สายตาดิมิทรีทอดมองจานมะม่วงจานโตเขากลืนน้ำลายเอือกๆน้ำลายสอเต็มปากเพราะกลิ่นฟุ้งๆที่โชยเข้ามาในจมูกหลังสูดดมเข้าไปไม่ต้องลิ้มรสก็พอจะเดาทางได้มันเปรี้ยวเข็ดฟันแน่ๆสักอาทิตย์หนึ่งค่ะแดดดีมาเปรี้ยวปากอยากกินไปหมดสงสัยจะกำลังโต หญิงสาวตอบพร้อมกับยิ้มแผล ตั้งแต่แยกกับอาเธอร์สินะ ดิมิทรีรำพันเหมือนไม่ใส่ใจฮะเชื้อมารินนี่มันไวปานจรวดนัชชาวีกับอาเธอร์อยู่ร่วมกันไม่ถึงหนึ่งเดือนแต่เชื้อของมารินพุ่งเข้าเป้าแบบเหมาะเหม็ง ประมาณนั้นค่ะ หญิงสาวพยักใบหน้าหงึกงักทำไมทุกคนรอบตัวถึงมั่นใจเหลือเกินว่าเธอกำลังจะมีน้องแม้จะเชื่อตามทุกคนแต่ร่างกายของเธอยังไม่มีสิ่งผิดปกติไม่เห็นจะคลื่นเหียนวิงเวียนมีแต่เจริญอาหารสิไม่ว่าดิมิทรีอยากจะถามคำถามล้วงลึกกว่านี้แต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผู้หญิงไว้ให้นีรนาถเป็นคนถามดีกว่า แล้วจะกลับไปเองหรือทางนั้นจะมารับล่ะ พอจะต้องปล่อยมือบุตรสาวจริงๆหนุ่มใหญ่ใจหายวูบ ยังไม่ตกลงกันเลยค่ะอาเธอร์รอให้ดีมาโทรไป นัชชาวีตอบแบบเหนียมๆเธอกับอาเธอร์ติดต่อกันตลอดเวลาซึ่งดิมิทรีเพิ่งจะรู้ก็วันนี้เอง คุยกันตลอดเลยเหรอ ค่ะเขาเป็นฝ่ายโทรมานะคะดีมาไม่เคยโทรหาเขา แก้ตัวทั้งที่หน้าแดงปัดถึงไม่ได้เป็นฝ่ายโทรไปแต่เธอก็ตั้งตารอสายเข้าจากอาเธอร์ตลอด อืม สายตาอ่อนโยนทอดมองบุตรสาวตอนนี้นัชชาวีไม่ใช่เด็กน้อยวัยห้าขวบที่เขาเห็นครั้งแรกก็หลงรักแล้วในปัจจุบันนัชชาวีอายุยี่สิบสามปีหล่อนมีครอบครัวของตัวเองได้ถึงท่านจะห่วงสุดใจก็คงทำได้แค่เฝ้ามองอยู่ห่างๆคอยประคับประคองให้คำปรึกษาหาใช่แทรกแซงชีวิตสมรสของลูกเหมือนอย่างที่ทำมา ลูกสาวแดดทั้งสวยทั้งเก่งสมควรแล้วละที่ไอ้หมอนั่นจะต้องมาง้อ แต่ก็ยังไม่วายยกเชิดบุตรสาวเหมือนเดิม ใช่ค่ะ พอลูกกอดกันแล้วหัวเราะลั่นเรื่องหลงตัวเองยกตัวเหนือคนอื่นๆนัชชาวีถอดดิมิทรีมาแทบทุกกระเบียดนิ้วหล่อนเป็นขาวินที่สวยซึ้งจนผู้ชายหลายคนยอมลงให้เพราะหน้าตาหวานเช่นนี้แหละถึงจะเวียงถึงจะวีนแต่นัชชาวีก็สวยเลอค่าเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายค่อนมอสโกอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์นีรนาถส่ายศีรษะสองพ่อลูกหัวเราะแบบนี้คงคุยกันถูกคอไม่รู้ว่าจะสร้างเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าปล่อยหลุดสายตาเป็นไม่ได้เป็นต้องหาเรื่องให้นางปวดหัวตลอด ดีมากแม่ต้มน้ำสมุนไพรมาให้กินล้างปากอย่ากินมากนักมะม่วงนะมันเสาะท้องเดี๋ยวจะพานท้องเสียเอาแค่พอหายอยากก็พอจ้ะ น้ำสีเขียวอ่อนๆแต่กลิ่นหอมชื่นใจเธอรีบผละออกจากอ้อมกอดบิดาฉวยแก้วน้ำที่มีเกล็ดไอเย็นจับรอบตัวแก้วขึ้นมาจิบแก้กระหายทันทีแม่ไม่น่ายกมาเองเลยค่ะเด็กๆว่างงานเยอะแยะแต่น้ำอะไรคะเนี่ยหอมหอม หญิงสาวบ่นดื่มน้ำหวานเย็นชื่นใจอึกใหญ่ๆ น้ำตะไคร้ไงไม่เลี่ยนใช่ไหม นางเอียงคอมองบุตรสาวเนื้อตัวของนัชชาวีผ่องนวลราศีคุณแม่จับอย่างเห็นได้ชัด ไม่เลยค่ะชื่นใจ นัชชาวีเป็นคนสดใสร่าเริง เมื่อสลัดความกังวลในใจทิ้งไปได้ เธอก็จะยิ้มหัวได้เหมือนเช่นทุกๆวัน ดีแล้ว เย็นกินอะไรดี แม่จะทำให้กิน request มา กลับไปอยู่บ้านนั้นอาจจะไม่มีของกินดีเหมือนบ้านเราก็ได้นะ นางสัพยอกบุตรสาวไม่คิดจะมองสายตาละห้อยของสามีสักนิด หมั่นไส้คำโตๆติดอยู่กลางหน้าผากเขา เห็นแล้วอยากจะบิดเนื้อให้เขียว ช่างก่อกวนดีนักจนครอบครัวบุตรสาวแทบพัง แม่ฟ้าทำอาหารอร่อยค่ะ มีเมนูใหม่ๆทุกวัน รสมือดีมาก แต่ก็สู้แม่ของดีมาไม่ได้หรอกค่ะ แม่ดีมาเป็นที่หนึ่งเสมอ นัชชาวีพูดตามจริง ที่คำพรเป็นแม่บ้านแม่เรือน นางปรนนิบัติพัดวีทั้งสามีและบุตรแบบไม่มีขาดตกบกพร่อง นิสัยอ่อนโยน คอยถามสารทุกข์สุขดิบเธอตลอด ผิดกับตำนานแม่ผัวลูกสะใภ้ที่กล่าวขาน เมื่อนางเป็นที่รักและมีความเมตตาจากเนื้อแท้ อืม กับข้าวไทยๆแม่ไม่ใคร่ถนัด ไว้จะแวะให้ฟ้าช่วยสอน แม่จะได้ไปหาเราบ่อยๆด้วยไง นางยิ้มรับไม่แปลกหรอกที่นัชชาวีจะรักที่คำพรได้แบบสนิทใจ เมื่ออีกฝ่ายเป็นคนดีของแท้ ดีค่ะ ดีมากจะได้เจอแม่ ได้กินอาหารอร่อยๆ พูดเรื่องกินไม่ได้เลยนะ น้ำหนักขึ้นมาเยอะหรือเปล่า ระวังด้วยแล้วกัน หลังคลอดจะอ้วนเป็นแม่หมู นางสัพยอบบุตรสาว เฮ้ย ดีมากไปว่ายน้ำนะคะแดด แม่ ไม่ไหว รู้สึกตัวบวมๆขึ้นมาทันทีหญิงสาวผุดลุกขึ้นอย่างกระฉับกระเฉง เปิดโอกาสให้บิดาได้ปรับความเข้าใจกับมารดาด้วย เธอรู้ว่าสองท่านกำลังไม่พอใจกัน เดี๋ยวเดี๋ยวดีมา เดินระวังระวังลูก นีรนาถส่ายศีรษะ นางเตรียมตัวจะเดินหนี เมื่อไม่มีนัชชาวี เธอก็ไม่อยากอยู่ลำพังกับดิมิทรี ทูนหัว ไม่คิดจะอภัยให้กันหรอ นอนคนเดียวเหงาจะแย่ คุณไม่รู้หรือไง ผมน่ะเสพติดคุณ ไม่ได้กอดคุณมันจะลงแดงตายเสียงอ่อนอ่อยพูดออดอ้อน นางหันไปตวัดคอนให้ แต่ไม่คิดจะปริปากพูด ผมขอโทษ ต่อไปนี้จะไม่ทำลับหลังคุณอีก ผมรู้แล้วว่าคุณทำเพราะหวังดีกับลูก ผมก็แค่ผู้ชายคิดน้อย เลยพลาดไปนิด นีรนาถหมุนตัวมาเผชิญหน้ากับดิมิทรีตรงๆ เธอมองสบตากับเขาแล้วจึงถอนใจพรวดๆ นิชารู้ค่ะว่าคุณทำเพราะรักลูก แต่ความรักของคุณมันเยอะไปค่ะ นางกระแทกเสียงใส่ ดวงตาคมตวัดค้อนฉับๆ ก็คนมันรัก แล้วก็ดันเป็นคนโง่ เขาถึงบอกไงล่ะ ความรักทำให้คนตาบอด บวกโง่ด้วยอะ สุภาษิตที่ไหนบอกไว้แบบนั้น นีรนาถมองสามีแบบอึงๆ เขาช่างหาคำแก้ตัวได้ห่วยบรม ไม่คิดว่าคนฉลาดเป็นกรดอย่างดิมิทรี จะหาข้อแก้ตัวได้แย่ที่สุดเท่าที่เธอเคยได้ยิน แหวะ เลี่ยนค่ะ แถมฟังไม่ขึ้น ไปหาคำพูดที่ดูดีกว่านี้มา เพื่อนิชาจะยกโทษให้ สาวใหญ่พูดเสียงเรียบ นางมองหน้าเขาพร้อมกับกระตุกยิ้มมุมปากเมื่อสีหน้าใจใจของดิมิทรีช่างเป็นอะไรที่เกินคาด นิชา เราอยู่กันมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะ คุณยังไม่รู้นิสัยผมอีกเหรอ หนุ่มใหญ่ถามเหมือนกังขา นิสัยใจคอของเขาและเธอ นีรนาถน่าจะรู้จนหมดไส้หมดพุง แล้วทำไมหล่อนถึงไม่เข้าใจเขาล่ะ เพราะรู้จักคุณดีไงคะดิมิทรี นิชาจึงพยายามให้คุณหยุดคิดก่อนที่จะลงมือทำ คุณเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งโดยไม่บวกลบคูณหาร กับความรู้สึกของคนรอบตัว จริงอยู่ค่ะว่าไม่จำเป็นต้องแคร์ใคร เพราะเราไม่ได้พึ่งพาใคร ไม่ได้ร้องขอความเมตตาจากคนอื่น แต่ในมุมมองคนอื่น เราอยู่ในที่แจ้ง และเป็นที่รู้จักขยับตัวทำอะไรแต่ละอย่าง มีแต่คนสนใจ เพราะฉะนั้นถึงไม่แคร์เราก็ต้องใส่ใจเขา หากคุณอยู่แค่ในป่าสี่คน พ่อแม่ลูก มีนิชา มีคุณ มีดานิวดีมา ไม่จำเป็นต้องสนใจใครเลย แต่นี่คุณแบกเบนิคอฟไว้ แถมยังเป็นที่พึ่งของคนอีกหลายร้อยหลายพันชีวิต เพราะฉะนั้นคุณควรแคร์พวกเขาด้วย หากไม่มีพวกเขา คุณคงไม่ได้สุขสบายแบบนี้ คุณแม่ท่านอุตส่าห์ฝากฝังไว้ คุณจะทำลายมันงั้นหรอ นางร่ายยาวอบรมสามีชุดใหญ่ ดิมิทรีเป็นคนเก่งคนฉลาด เขาจะเข้าใจเอง หากโยนความรักที่ทำให้ตาบอดทิ้งไป ทูลหัวพูดซับผมกลายเป็นคนผิดเลย เสียงกระร่อยกระริบตอบกลับมา ยังจะเถียงอีก ผมคุณนางงอกเยอะแล้วล่ะค่ะ อยากโดนเด็กถอนให้หรือไง ชิ นางต่อว่าเสียงขุ่นส่ายศีรษะให้กับความรั้นของสามี ก็ ก็ผมรักลูก ไม่อยากให้ลูกไปตกระกำลำบาก แน่ใจได้ยังไงว่าฝ่ายนั้นจะรักดีมากเท่ากับเรา ดิมิทรีเถียงแบบข้างๆขู่ๆ เขาเซหลบสายตาคมกริบของนีรนาถเพราะจนคำพูดจะเถียง เสียงรถยนต์ดังแปลกๆไม่คุ้นหู ดิมิทรีรีบผุดลุกขึ้นมอง เขาชะโงกหน้าผ่านบานหน้าต่างที่เปิดอามองตรงไปยังรถยนต์สปอร์ตของใครบางคน ซึ่งบุกรุกเข้ามาในอาณาเขตบริเวณโดยไม่ทราบล่วงหน้า ใครมาคะ นีรนาถเดินมามองด้วยอีกคน ลืมไปด้วยซ้ำว่ากำลังเฉ่งสามีอยู่กำลังเข้ม แต่ดันมีอาคันตุกะมาขัดจังหวะ ยังจะถามไม่เห็นต้องเดา เชอะหูผีจมูกมดตามเคย ดิมิทรีกลอกตามองฟ้า เขาทำหน้าเมื่อยๆเซ็งๆ ก็ขบวนบุคคลที่เดินเข้ามานั้น มารินทั้งกก โอ้ย ทูลหัวรักษาหน้าผมหน่อยสิ มือเรียวบางยกเหน็บสีข้างของดิมิทรีแรงๆ พึงอบรมไปหยกๆ พอเห็นอีกฝ่ายมาเท่านั้นแหละ อาการกำเริบ คุณก็ ขอเวลาหน่อย ผมไม่ได้อยากเป็นแบบนี้นะ ก็คนมันห่วงลูกนี่ หนุ่มใหญ่ยกมือลูบบริเวณที่โดนบิดพร้อมกับแก้ตัวเสียงอ่อยๆ ค่ะ ทราบ ปล่อยวางค่ะ ให้ลูกได้เผชิญหน้าเองบ้าง เราไม่ได้อยู่ประคองแกไปตลอดนะคะ หากเวลาที่ไม่มีเรา แกจะทำอะไรเองไม่เป็น นีรนาถพูดเปรยๆ นางเดินผ่านหน้าดิมิทรีไป เพื่อไปต้อนรับอาคันตุกะที่มาเยือน สวัสดีค่ะพี่นิชา ฟ้าคงไม่ได้มากวนใช่ไหม ที่คำพรออกตัวหล่อนยิ้มให้นีรนาถพร้อมทั้งเดินเข้าไปกอดทักทาย ไม่เลยจ้าแต่มันไวไปไหม นีรนาถสัพยอกนางรู้ว่าอาเธอร์คงใจร้อน ไวเวอร์ เสียงเหน็บเล็กๆจากผู้ชายวัยกลางคนที่ยืนหน้าตึงถึงจะยอมถอยแต่ก็อดใจไม่ไหวจริงๆนีรนาถตวัดตาเขียวปัดให้ดิมิทรีจึงยอมสงบปากสงบคำแต่ก็ไม่วายส่งสายตาจิกกัดลูกเขยจนอาเธอร์หนาวหนาวร้อนร้อน ช้าไปด้วยซ้ำค่ะลูกฟ้าใจเย็นแต่แม่น่ะใจร้อนฟ้าไม่อยากให้แยกกันอยู่นานๆเดี๋ยวจะต่อไม่ติดพานกระอักกระอ่วนไปหมดนางบ่นยาวเรื่องที่อาเธอร์ให้เวลานัชชาวีคิดเองเขาไม่เร่งรัดเพราะไม่อยากให้เรื่องไปกันใหญ่แต่นางใจลุกเป็นไฟกลัวสองคนนี้จะแยกทางกันจริงๆเด็กๆนะคะเลยยังคิดไม่ถี่ถ้วนเราต้องช่วยกันประคองไม่ใช่คอยซ้ำนีรนาถไม่วายวกกลับมาจิกสามีจนดิมิทรีต้องรีบกระแอมแก้สถานการณ์ เสียงกระแอมแห้งๆทำให้ทุกคนทำสีหน้าพิลึกกึ่งบึ้งกึ่งยิ้มแต่คนที่หัวเราะกาคือวิกเตอร์หนุ่มใหญ่เบนิคอฟเลยได้แต่กัดฟันกรอดกรอดนึกในใจชักอยากจะรั้งนัชชาวีไว้อีกสักนิดอยากเห็นคนบางคนเต้นพล่าน ดีมากล่ะครับ เสียงอาเธอร์ดังแทรกเสียงหัวเราะลั่นของวิกเตอร์สยบความคุกรุ่นได้ชะงัด ดีมาไปเปลี่ยนชุดจะอาเธอร์บ่นว่าอ้วนเลยจะไปออกกำลังกาย นางตอบพร้อมกับยิ้มไปรอที่สระว่ายน้ำหลังบ้านสิไปไม่ถูกถามเด็กๆแถวนั้นเอานะ นางเปิดทางให้เพราะรู้ว่าอาเธอร์อยากเจอนัชชาวีที่สุด ขอบคุณครับแม่ ชายหนุ่มเดินตัวปลิวมีสายตาของทุกคนมองตามมีทั้งคนยินดีและคนขวางตา ไปที่ระเบียงดีกว่าค่ะมาจวนได้เวลาน้ำชาเดี๋ยวหาขนมอร่อยๆมาให้ชิมมีน้ำตะไคร้นะคะฉันเพิ่งทำเสร็จ ดีค่ะเดี๋ยวฟ้าไปช่วยเตรียมเองมีขนมยังคะทำตอนนี้ยังทันนะเดี๋ยวฟ้าอาสาแสดงฝีมือสาวใหญ่ชักชวนกันไปจัดอาหารว่างที่คำพรเสนอตัวและเดินตามนีรนาถไปติดๆเมียผมทำขนมอร่อยนะเดี๋ยวจะติดใจยายดีมายังชอบวิกเตอร์เปรยเขาต้องการให้ดิมิทรีรู้ว่านัชชาวีเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัวเขา ไปไหนกันหมดคะเนี่ยดานิลไม่อยู่หรอคะ วิกตอเรียถามหาหนุ่มน้อยเธอร่างภาพของเขาได้มากพอดูจนอยากจะให้เขาเห็นด้วย ยังไม่กลับหรอกเย็นๆนั่นแหละขานั่นแก่กิจกรรม ดิมิทรีตอบบุตรชายใช้ชีวิตเต็มที่เพราะเป็นผู้ชายไม่ต้องคอยห่วงเหมือนนัชชาวี ดีค่ะพอจบจะได้เก่าและแกร่งพอ วิกตอเรียเห็นด้วยส่วนมากลูกคนมีสตางค์จะสำรวยและจับฉ่ายน้อยคนนักที่จะแกร่งจนหาตัวจับยากเพราะถูกพนอจนเคยตัว ขอวิกเดินดูรอบๆบ้านหน่อยนะคะ บรรยากาศดีมาก สมกับเป็นคฤหาสน์เก่าแก่ วิกกำลังอยากวาดภาพแบบนี้พอดีเลยค่ะ อารมณ์ศิลปินพุ่งปรูด เมื่อเจอความอลังการของเบนิคอฟหญิงสาวเอ่ยปากขออนุญาต
เอาสิ ตามสบายเลย
ดิมิทรีพยักหน้าตกลง เขาไม่ใช่คนหวงของ ยกเว้นหวงบุตรสาว วิกตอเรียเดินจากไปเพื่อสำรวจศิลปะสมัยเก่า เธอล้วงกระดาษมาจากกระเป๋าหลังของกางเกงยีนที่สวม หยิบดินสอจากกระเป๋าเสื้อมาขีดขีดเขียนเขียน ปล่อยให้บิดานั่งเขม่นมองกันสองคน คิดแล้วขำลึกๆ บิดาเธอกับบิดานัชชาวี ช่างเป็นคู่ปรับที่เหมาะสมแห่งปี น่าจับลงนวมเพื่อประลองกำลังกันเหลือเกิน
บอกไว้ก่อนนะสะใภ้คนนี้ไม่ใช่เพราะเรื่องบังเอิญได้มา แล้วก็ไม่ใช่เพราะเขาเป็นลูกคุณนะดิมิทรี เรารักที่ดีมาเป็นตัวของตัวเอง ถึงจะรั้น แต่ก็มีเหตุผลพอ สักวันเธอจะเป็นหลังบ้านที่แข็งแกร่งให้กับมาริน
วิกเตอร์เปรยเหมือนต้องการให้ดิมิทรีรู้ เขาไม่ได้พิศวาสนัชชาวี เพราะหล่อนมีนามสกุลพ่วงท้ายว่าเบนิคอฟ เขาชอบที่เธอเป็นเธอ ไม่ใช่เพราะความมั่งมี หนุ่มใหญ่บิดปากจนเบี้ยว เขาเลยมองคนพูดพร้อมกับรีบสวนกลับ
ลูกผมเลี้ยงมากับมือ ถึงจะรั้นไปบ้าง แต่นอกนั้นก็ดีหมด
ดิมิทรีไม่ได้อวยบุตรสาว เนื้อแท้ของนัชชาวีไม่ได้แก่นแก้วจนเกินทน เธอแค่มีความเป็นตัวเองสูง เพราะเขาคอยให้ท้าย
ก็ต้องขอบคุณคุณนะดิมิทรี ที่เลี้ยงดีมาออกมาได้ดีขนาดนี้
วิกเตอร์ไหวไหล ลองอวยบุตรสาวของดิมิทรีดูสักที
แง่ละผมมันเบนิคอฟนี่
หนุ่มใหญ่รับแบบไม่มีการกระดา ก็เขาเป็นเบนิคอฟที่ยิ่งใหญ่ วิกเตอร์กลั้นยิ้ม ไอหมอนี่หลงตัวเองชะมัด แต่มันต่างอะไรกับเขาหรอ เมื่อวิกเตอร์เองก็ภาคภูมิใจในการเป็นมาริน ไม่ต่างอะไรกับดิมิทรีเลย สองหนุ่มใหญ่คุยกันแบบไม่ใคร่จะถูกคอเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาปะทะกันเหมือนกับที่สองสาวใหญ่แอบหวั่น เธอสองคนคอยผลัดกันโฉบมามองดูปฏิกิริยาของหนุ่มใหญ่ทั้งคู่ แล้วก็ถอยหลังกลับไปจัดเตรียมอาหารว่างแบบใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมได้แต่ภาวนาไม่ให้เสือสองตัวลุกขึ้นมาขย่ำกัน เพราะขวางหูขวางตาฝ่ายตรงข้าม บางครั้งพี่ก็เบื่อความเยอะของสามีนะ นีรนาถเปรยเปรยบ่นเพื่อระบายความขับข้องใจ ไม่ต่างกันหรอกค่ะพี่นิชา หนุ่มๆเป็นแบบไหน แก่ตัวมาก็ไม่เคยลดราวาศอก มีแต่จะเยอะขึ้นทุกวัน ที่คำพรรับลูก วิกเตอร์เป็นจอมป่วนสุดโต่ง ไม่ว่าใครก็ไม่อยากต่อกรกับเขา ไม่ว่าจะเมื่อยี่สิบปีก่อนหรือตอนนี้ นั่นสิ บางครั้งพี่ก็อยากจะจับฟาดก้นให้อายลูกๆบ้าง ไม่รู้จะเยอะไปถึงไหน ปากบ่นมือทำ ไม่นานของว่างที่ชวนกินก็สำเร็จ สาวใช้หลายนางแอบกลืนน้ำลาย เมื่อกลิ่นหอมฟุ้งกระจายเต็มห้องครัว พร้อมกับของว่างหน้าตาน่ากินสุดๆ ถ้าไม่ได้น้องฟ้า พี่คงทำได้ไม่ดีขนาดนี้หรอกนะ นีรนาถเอียงคอมองสาคูไส้หมูที่ตัวเองทำร่วมกันกับที่คำพรเป็นครั้งแรก นางอยากทำมานาน แต่ติดตรงไม่รู้วิธี แต่ที่คำพรอาสาสอนให้ จึงไม่รอช้าที่จะลงมือทำ กินแหนมกับผักสดจิ้มน้ำชาตอนบ่ายๆ แค่ได้กลิ่นกระเทียมเจียวก็น้ำลายสอ ไม่ได้อวยนะคะ ขนมไทยมีอีกมากค่ะ หากพี่นิชาอยากหัดทำบอกฟ้าค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะมาสอนให้ <laughs> มันว่างค่ะไม่รู้จะทำอะไร เลยหัดทำขนมแก้เบื่อ สาวใหญ่ยิ้มอ่อยๆ วิกเตอร์แทบจะจับเธอขึ้นหิ้งไม่ยอมให้หยิบจับทำอะไรเลย นึกเบื่อเลยเรียนทำอาหารแก้เซ็ง ผลพวงเธอเลยเชี่ยวเรื่องการบ้านการเรือน ขนมนมเนยทำเป็นเกือบทุกชนิด จนวิกเตอร์บ่นอุบเขากลัวตัวเองเป็นตาแก่อ้วนฉุ ดีเลยจ้าพี่จะได้แวะไปหายายดีมาด้วย ไปฝึกทำขนม มีหลายอย่างเลยที่อยากทำเป็น นีรนาถยิ้มกว้าง ได้ครูดี แถมยังได้มีข้ออ้างไปหาบุตรสาวบ่อยๆ ค่ะ ยกไปให้สองหนุ่มนั่นทานเถอะค่ะ ก่อนจะวางมวยกัน ยิ่งแก่ๆกันแล้วด้วย จ้า เด็กๆ ยกจานนี้ไปให้คุณดีมาที่สาด้วยนะ ที่เหลือจัดการกันได้ตามสบาย เออ แบ่งไว้ให้ดานิวสักนิดก็ได้ กลับมาหิวๆจะได้มีอะไรรองท้อง นางสั่งงานจัดแจงเสร็จสรรพแล้วจึงเดินตัวปลิวออกมาจากห้องครัว พร้อมกับจานสาคูไส้หมูจานโต เพื่อขัดตาทับระหว่างเสือเฒ่าสองตัว เจอกันอีกทีทุก สิบโมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ